สวัสดีทุกท่านครับผม พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับกับสโลแกนชีวิตเรียบง่ายสบายสไตล์ VchaiBlog นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนะฮะกลางทุ่งนาหลังบ้านเรานะฮะช่วงนี้ฝนตกนะฮะนี่ ลอยเมฆคล้อยลอยต่ำมาเรื่อยๆแล้วใกล้ที่ฝนจะโปรยปลายลงมาแล้วนะฮะช่วงที่ฝนตกเนี่ยเราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะครับเพราะว่ามันจะชื้นแฉะหน่อยนะครับแล้วก็เดินทางมันถนนจะลื่นหน่อยจะอันตรายช่วงนี้ดูข่าวก็หลายๆจังหวัดเนาะโดยเฉพาะจังหวัดน่านน้ำท่วมนะฮะพายุเข้า ก็เลยอยู่บ้านนะฮะวันนี้เป็นโอกาสดีอยู่บ้านเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอยู่บ้านช่วงที่ติดฝนนะครับก็คือวุ้นอัญชันกะทิแล้วก็ มีน้ำผักเป็นน้ำบีทรูทสีแดงนะครับก็จะเก็บดอกอัญชันไปทำน้ำอัญชันสีฟ้าๆหน่อยแล้วก็ทำวุ้นแล้วก็กะทิมีวุ้น3สีด้วยกันตั้งชื่อว่าวุ้น3สีจากธรรมชาตินะครับผมก็คือมีอัญชันมีกะทิแล้วก็มีบีทรูทนะฮะทำกันอยู่บ้านง่ายๆกับช่วงนี้ที่ฝนตกนะครับฝนตกนะ เห็นไหมลอยมาละก้อนเมฆเริ่มคล้อยลอยต่ำไหลลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะกับบรรยากาศทุ่งนาในช่วงหน้าฝนณขณะนี้นะครับผมป้าเดี๋ยวเราไป เก็บดอกอัญชันกันดีกว่าแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ไปอยู่ในห้องครัวช่วงที่ฝนตกก็จะอยู่ในห้องครัวกันนะครับผมตามผมมาได้เลยครับ เก็บดอกอัญชันไปด้วย แล้วก็ <laughs> ลมก็พัดแรงมากนะฮะตอนนี้สองข้างทางเราเนี่ย ถูกตีถูกขนาบด้วยก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับผมก็คือก้อนเมฆฝนขนาดใหญ่กำลังปิดล้อมเราหน้าหลังเลย ไปต้องรีบเก็บ ก่อนที่จะ ฝนจะตกนะครับผม เมื่อกี้นี้ฟ้าแลบแล้วก็ฟ้าร้องนะครับผมโอเคตอนนี้เรา ได้ดอกอัญชันเรียบร้อยนะครับผมต้องรีบกลับเข้าบ้านแล้วเพราะว่า ฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็พายุน่าจะเป็นพายุแหละเพราะว่ามันหนักมากนะครับผมเนี่ยยังได้ยินเสียงฟ้าอยู่เลยป่ะเราเอาดอกอัญชันที่ได้ไปห้องครัวกันดีกว่าอาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะ มานั่งอะไรตรงนี้ลูกหนูไม่กลัวฝนเหรอหนูไม่กลัวฟ้าร้องเหรอหนูมานั่งรอพ่อตรงนี้เหรอไหนตัวนี้ไปไหนตัวนี้อ่ะ หนูไม่กลัวฟ้าร้องเหรอหนูมานั่งตรงนี้ บีบีนะครับผมบีบี มานั่งรอไปทำอะไรก็นั่งรออยู่นี่แหละนั่งรออยู่นี่แหละ อ่ะทักทายหน่อยหนูไม่ทักทายกล้องพอไปทักทายโอ้ นี่บีบีนะครับผมบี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 ก็ยังสบายดีแล้วก็อ้วนท้วม อ้วนท้วม <laughs> อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีนะฮะ หนูไม่ทักทายใครเลยหนูอ้วนอย่างเดียวหนูอ้วนอย่างเดียวเลยหนูอะ เพิ่งอาบน้ำให้วันนี้เพราะว่าตอนกลางวันนี่ร้อนมากพ่อปล่อยละ มาขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านแล้วฝนตกแล้ว ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ประจำเรานะครับนั่นก็คือห้องครัวนะฮะ <laughs> เวลาที่เราอยู่บ้านเราก็จะคลุกอยู่ในห้องครัวนี่แหละแล้วก็ทำกับข้าวกันนะครับกับดอกอัญชันที่เราเก็บมาแล้วแล้วก็มืดพอดีช่วงที่เราไปกระท่อมแล้วเนี่ยมันเวลาประมาณสัก6 โมง6 โมงตอนนี้ก็ทุ่มละมันจะมืดไปหน่อยนะครับฝนก็ปล่อยๆลงมาเมฆลอยมานี่ก็ฝนก็ไปปล่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพอได้บรรยากาศให้เงาเงาหน่อยคนโสดตายสนิทเลยนะฮะเพราะว่าบรรยากาศที่เงาเงาแล้วก็ฝนตกปล่อยๆคนที่โสดนี่คือนะต้องทำใจอย่าง <laughs> เดียวนะครับผมมาล้างดอกอัญชันแล้วก็เอาไปต้มต้มแล้วก็เดี๋ยวทำวุ้น อัญชันไว้กินกันนะครับผม เทดอกอัญชันลงไปก่อน แล้วก็แช่ดอกอัญชันไว้ในน้ำแล้วก็เอามาใส่หม้อแล้วก็ต้มนะครับผม จากนั้นเราก็ยกหม้อเรามาตั้งนะครับผมเปิดแก๊สนะฮะอย่าลืมเปิดแก๊ส โอเคนะฮะเราก็จะทิ้งให้ดอกอัญชันสุกนะครับแล้วก็ตกสีออกมา ระหว่างที่รออัญชันสุกเนี่ยเราก็จะมาเตรียม บีทรูทนะฮะบีทรูทก็จะเป็นผักชนิดหนึ่งเป็นผักหัวที่จะให้สีแดงนะฮะเป็นสีแดงๆเป็นพืชในตระกูลหัวพูดง่ายๆเราจะมาหั่นแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็เอาแต่น้ำมันเพื่อจะให้สีออกแดงๆหน่อย วันนี้โทนสีของเราก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับผมมาเดี๋ยวหั่นบีทรูทแล้วก็เอาไปต้มนะครับ เราก็จะเติมวุ้นลงไปนะฮะหลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะอันนี้1ช้อนชานะครับ1ช้อนชา อันนี้จะเยอะหน่อยจะ2ช้อนชานะครับ2ช้อนชา2ช้อนชาอันนี้ก็จะเป็น1นะฮะหมดพอดี2นะ โอเค จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้วุ้นเนี่ยมันจมลงไป หรือมันละลายนะฮะแล้วก็ทิ้งคนหน่อยนึงนะฮะ ให้มันจมลงไปก่อน อันนี้นะ อันนี้ก็คนนิดนึงให้มันจม สักประมาณ 3-5 นาทีนะครับ 3-5 นาที คนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นเราละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะไม่มีเม็ดอ่ะเราก็จุ่มมาแล้วก็สังเกตดู จนกว่ามันจะไม่มีเม็ดๆอ่ะนะครับ ใช้ไฟอ่อนนิดนึงไฟจะแรงไปหน่อย โอเค เอาขึ้นมาดูโอเคตอนนี้เม็ดๆเราไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ โอเค พอเม็ดๆเราไม่มีเราก็เติมน้ำตาลลงไป เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับอันนี้ ตาลทรายแดง หนึ่ง แค่นี้พอนะอย่าจะเยอะไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะอ้วนไปนะครับผมโอเคคนไปเรื่อยๆคนน้ำตาลกับวุ้นให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตักน้ำวุ้นลงไปเทลงไปนะฮะเทลงไป เทลงไปนะครับผมเป็นชั้นๆเราจะใส่สีน้ำเงินลงไปก่อนนะครับสีน้ำเงินลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย อันนี้นะฮะ ครับตอนนี้น้ำบีทรูทหรือว่าบีทรูทเราที่เราเตรียมไว้สีแดงๆนะครับผม แล้วก็ทิ้งให้ตัววุ้นเนี่ยมันจมลงไปในน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟ แบบนี้นะแล้วก็เปิดไฟครับผมเปิดแก๊สได้เลย โอเค จากนั้นก็คนให้วุ้นเนี่ยละลายแล้วก็เติมน้ำตาล แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ไปเทใส่ไอตัวภาชนะวุ้นเราโอ้โหง่ายมากนะครับผม แล้ววันนี้ก็คนไปด้วย ไอ้คนในน้ำบีทรูทเราสีแดงๆเนี่ยนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกันทำเหมือนตัวอันนั้นแหละทำเหมือนตัวไอ้ ดอกอัญชันเรานะฮะ คนไปเรื่อยๆใช้ไฟ อ่อนๆไปทางกลางๆหน่อยนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง ครับผมหลังจากที่ตัวบีทรูทของเรานะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะ ทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บนึงนะฮะแล้วก็มาเทใส่ อันนี้เรา อัญชันที่เราเตรียมไว้นะครับ ต้องลองหยดลงไปก่อนว่ามันจะซึมไหมนะฮะ โอเคไม่ซึมแล้วถ้าไม่ซึมแล้วนะฮะเราก็ทำการเท เอาช้อนตักลงไปเลยนะฮะแบบนี้นี่ ก็จะเป็นชั้นๆนะครับแยกชั้นๆขึ้นมา เป็นสีแดงนะครับ หลังจากที่เราเทชั้นของอัญชันแล้วก็เทชั้นของน้ำบีทรูทแล้วนะฮะขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะมาทำหน้ามันคือเป็นกะทินะครับผม หลังจากที่เราใส่ ผงวุ้นแล้วก็เกลือ อันนี้ใส่เกลือลงไปแล้วนะฮะนิดนึงพอให้ได้รสชาติเค็มนะครับเราก็จะยกขึ้นมาตั้งเพื่อให้ ตั้งไฟนะฮะเพื่อให้ผงวุ้นเราเนี่ยละลาย นะฮะคนไปหน่อยหนึ่งไม่ต้องมันมากนะครับให้พอให้ผงวุ้นละลายอย่างเดียว ใช้ไฟอ่อนๆให้มากที่สุดนะครับเพราะมันเป็นกะทิเดี๋ยวมันจะแตกมัน ครับตอนนี้ผมก็ใส่น้ำตาล แดงน้ำตาลทรายแดงลงไปในตัว กะทิเราแล้วนะครับมันจะทำให้สีกะทิจะเพี้ยนไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะฮะเรามีแค่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็กวนคนไปเรื่อยนะคนไปเรื่อย ตอนนี้เสร็จแล้วก็คือตัวกะทิเรานะฮะกะทิเราที่เรา ใส่วุ้นแล้วก็น้ำตาลนะครับผมเรียบร้อยแบบนี้นะครับก็เป็นวุ้น3สีกับภาชนะเราแบบบ้านๆเลยทำกินเองบ้านๆนะครับก็มีอัญชันบีทรูทแล้วก็ กะทิกะทิจะทำให้อ้วนหน่อยก็ไม่เป็นไรเราอ้วนวันเดียวนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราราดน้ำกะทิลงไปในตัวอันนี้เรานะครับผม เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับก็เทลงไปเลย นะครับมันจะแบ่งชั้นกันอยู่แล้วนะเป็น3สีนะครับ ความจริงถ้าเอากะทิสีขาวเนี่ยมาไว้ข้างล่างเนี่ยตรงกลางอ่ะ มาไว้ตรงกลางไม่ใช่ข้างล่างมาไว้ตรงกลางนะครับ มันก็จะทำให้สีของอัญชันกับสีของบีทรูทเนี่ยเด่นชัดขึ้นนะถ้ามันมีสีขาวตัดอยู่ตรงกลางเนาะแต่เราคิดไม่ทันคิดไม่ถึง <laughs> ก็เอาอัญชันไว้ข้างล่างสุดนะเป็นสีฟ้าแล้วก็บีทรูทเป็นสีแดงแล้วก็ตามด้วยกะทิที่เป็นสีขาวนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้วุ้นนะฮะวุ้นอัญชันแล้วก็ปิรุตแล้วก็กะทินะฮะ3สีกับ ใส่ในแก้วอย่างสวยงามนะครับผมแล้วก็มี <laughs> ดอกอัญชันเด็ดดอกอัญชันมาประดับไว้นะฮะนี่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าใช้เวลาช่วงเวลาค่ำช่วงเวลาเย็น6โมงทุ่มหนึ่งที่เราทำกันนะครับตอนนี้ก็เวลาสักประมาณบ่ายๆนะฮะเราก็จะมารีวิวขนมที่เราทำเองนะครับผมลักษณะประมาณนี้นี่นะมันจะเป็นสังเกตว่ามันจะเป็นสีแบบเป็น3ชั้นนะฮะค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีสีละแต่พอดีมันก็มีสีเห็นไหมก็เริ่มจากสีน้ำเงินเข้มอัญชันบีทรูทแล้วก็กะทินะฮะ ดมนี่คือได้กลิ่นหอมกะทิมากนะครับผมเพราะว่าเราใช้ กะทิของกะทิกล่องเราไม่ใช่คั้นเองนะครับผมนี่อวดผลงานหน่อย นี่นะ <laughs> ผลงานเราวันนี้นะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินบนกระท่อมนะฮะเอาช้อนตัก ที่เราเอามีดหั่นๆแล้วก็เอาช้อนตักแล้วก็มากิน วุ้นกันวันนี้นะฮะกับบรรยากาศชิลๆที่กระท่อมกับ วุ้น สามสีโฮมเมดที่เราลงมือทำเองด้วยตัวเราเองไปเดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่กระท่อมกันเรียบร้อยนะครับกับขนมที่เราทำกันเองนะครับนั่นก็คือวุ้นอัญชันนะฮะนี่ ตอนนี้พร้อมให้เราได้รีวิวแล้วนะครับมี2อันแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นที่เราเทใส่ขวดแก้วมันจะมานี้ประมาณนี้นะฮะ ใส่ขวดแก้วกับอันนี้คือเราแกะใส่จานเพื่อให้มันกินง่ายขึ้นนะครับมี2อัน นะ ใส่ดอกอัญชันประดับหน่อยมันจะได้แบบได้อรรถรส <laughs> ได้ความสวยงามของตัววุ้นนะครับผมมาดูใกล้ๆกันนี่คือลักษณะ ไม่รู้มองเห็นไหม อยากจะเดินขยับเข้าไปใกล้ๆกล้องหน่อยนะ <laughs> จะได้เห็นวุ้นนี่คือลักษณะของวุ้นเห็นไหมฮะเนี่ย มันจะเป็นสีขาวของกะทิอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ มีสีแดงของบีทรูทแล้วก็สี ม่วงเข้มๆหน่อยสีฟ้าเข้มๆหน่อยของตัวอัญชันเรานะครับผม มาเดี๋ยว จะมาชิมกันนะฮะขออนุญาตนั่งบันไดนี่แหละ <laughs> นั่งบันได ชิวๆนะครับมาชิมกันก่อน จะเริ่มจาก อันชิ้นเล็กๆดีกว่าเนาะ ชิ้นนี้นะครับผม ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ มันจะเป็นชั้นๆของมันอยู่แล้วมันแยกกันชั้นล่างสุดจะเป็นอัญชันนะครับมา มันจะหวาน แล้วก็หอมน้ำอ้อย ก็ อร่อยอยู่นะ ระดับหนึ่งนะครับถือว่าผ่านอยู่มีฝีมืออยู่เหมือนกัน <laughs> กับมือสมัครเล่นของการทำอาหารนะครับ ถือว่าโอเค ผ่าน10ผ่านครับ <laughs> อร่อยเลย ชอบสีม่วงมากสุด ชอบสีม่วงของฉันมากสุดนะครับ มันจะ กรึบๆหน่อย กรึบๆแล้วก็ ค่อนข้างอร่อยอยู่นะผ่านอยู่ สีจะเข้มมาก เพราะว่าเราใส่ ดอกอัญชันค่อนข้างเยอะ อัญชันเราปลูกเองนะมันก็เลยแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่ามันก็เลยแบบค่อนข้างเยอะเก็บมาเท่าไหร่ก็ได้นะฮะไม่ได้เสี่ยงตังค์ไม่ได้เสียตังค์นะครับ แล้วก็ บีทรูทครับ อร่อยดี <laughs> ชอบวุ้นที่มันกรึบๆเดียวเหมือนเยลลี่นะวุ้นเนี่ยก็ว่าจริงๆแล้วอะ โอเคผ่าน10ผ่าน ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาเก็บดอกอัญชันริมรั้วนะฮะมาทำวุ้นดอกอัญชันกันนะครับผม3สี3สไตล์เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะแล้วก็ทำกินเองภายในบ้านโฮมเมดลดน้ำตาลลงใช้น้ำตาลนิดหน่อยไม่หวานมากนะครับผมลองเอาไปประยุกต์แล้วก็ดัดแปลง ดูนะฮะเมื่อกี้ชิมมาก็โอ้โหอร่อยมากคนที่บ้านเนี่ยที่เขาลองชิมกันนี่ก็ติดอกติดใจกันใหญ่เลยนะครับฝีมือเราเองที่ลงมือทำทุกอย่างตั้งแต่เก็บดอกอัญชันที่ริมรั้วไปล้างจนต้มจนได้เป็นโปรเซสกระบวนการต่างๆจนได้เอาพุทเป็นผลลัพธ์ที่สำเร็จออกมานะครับผมวันนี้ก็ลาทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับผมช่อง VchaiBlog นะครับอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปมาหน่อยรถจะวิ่งผ่านไปมาตลอดเป็นริมถนนนะฮะก็ไม่เป็นไร <laughs> มันไม่ค่อยเงียบแล้วอย่างนั้นมันเป็นบ้านชุมชนมาอยู่เยอะเห็นไหมทั้งเสียงนั่นเสียงนี่ดังเข้ามาตลอดนะครับโอเควันนี้ก็ลาทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมสวัสดีครับ